สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลี คูณประมาณสองแล้วก็บวกอีกคูณหนึ่ง มาเริ่มปรุงกันเลย มันแกะทางไหนวะเมื่อกี้ เขามึงก็ช่วยฉีกหน่อยดิ กูก็ฉีกไม่เป็นเหมือนกัน น่ากลัวว่ะเฮ้ยน่ากลัวว่ะ กูกลัวไม่กล้ากินว่ะ กูไม่กล้ากิน ข้าวกูไม่กล้ากิน น่ากลัวว่ะ
คลุกเอาคลุก
อร่อย
เอาเลย
เดี๋ยวคลุกให้มันเข้ากัน แค่สียังก็กลัวแล้วเนี่ย อีข้าวมึงนะ ไม่เอาออก พอแล้ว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 เดี๋ยวมันเผ็ด เรามาเริ่มกินกันเลยนะ ไม่กล้า
ยุ่ง สอง สี่
ปากแดงยัง
แดงมาก
หมุนแก้ว เผ็ดมากเลย ข้าวไอ้เงื้อม แองตายแล้ว สามนาทีก็ได้สามนาที ทำไมเร็วจัง
สามนาทีแล้วสาม
เอาเลยอีกนิดนึงก็ได้ พอแล้วพอแล้ว ให้พวกนั้นมาก่อน
สี่นาทีก็ได้
พอแล้วพอแล้วพอแล้วกูจะตายแล้ว ลืมกดแชร์กดไลค์กดจับตะไคร้ด้วยนะบ๊ายบายเผ็ดจะตาย